Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น จะเบียวทำไม <laughs> วันนี้นะครับมี gundam ตัวใหม่จากไม่ใช่ gundam สิ มีหุ่นตัวใหม่จากซีรีส์ The Wish for the Mercury gundam ภาคใหม่ของเรานั่นเอง มารีวิวให้ดูครับ นั่นก็คือ จันจันจัน High Grade 1:144 Guel Dilanza ครับ หรือน้องหมูบาช่อของเรานั่นเอง <laughs> ไม่บูบี้น้องไม่บูบี้น้องไม่บูบี้น้องท่องไว้ ไม่ใช่บอกใครบอกตัวเองนี่แหละ ไม่บูบี้น้อง <laughs> แต่เอาจริงๆนะ เป็นตัวที่ผมชอบนะ นี่ เมื่อประกอบเสร็จแล้วตัวน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมชอบในความป้อมๆเตี้ยๆตันๆของน้องนะ ผมว่าเท่ดีนะ เท่ดีเท่ดี แต่ไม่คิดว่าจะโดนหั่นเป็น 13 ชิ้น 14 ชิ้นแบบนั้นนะฮะ นี่ ลูกเล่นของตัวน้องเนี่ย เมื่อประกอบเสร็จแล้ว ผมคิดว่าจุดขยับเนี่ยน่าจะขยับได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็จะให้ทวนแสงมาหอกแสงมาหรือว่าดาบมาด้วยนะครับ นี่ ก็ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของน้องดีรันซ่าตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าข้างในตัวน้องจะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเปิดกล่องน้องดีลันซ่าตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง โอ้เฮ้ย ตัวงานมาเป็นชิ้นใหญ่ๆนะ ดูสิ เทียบกับนิ้วผมเห็นป่ะ ตัวน้องจะมาค่อนข้างเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็อันนี้จะงอยบนหัวนะครับ นี่แผงนี้จะเป็นแผงฉีดทั้งหมด4สีนะครับ มี สีดำสี อันเนี้ยเขียวเขียวเนี้ย สีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับ ดูจากตรงนี้น่าจะเป็นช่วงอกนะ ชิ้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ มาเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ จัดว่าดีนะครับ แล้วข้างหลังนี้ก็เป็นในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับหอกแสงกับดาบแสงนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ถุงถัดมา อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของเกราะนะฮะนี่อันนี้เป็นหัวแหละน่าจะเป็นเขาตรงหัวนะครับตัวพลาสติกสีม่วงทำออกมาได้ดีนะสวยนะครับสวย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 แล้วก็มีรายละเอียดมี detail ลึกและชัดเจนนะครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของหอกแหละนี่ ด้านหลังเป็นแผงสีน้ำตาล ตัวนี้น่าจะเป็นโครงด้านในของตัว Dilanza นะครับมาเป็นชิ้นใหญ่ๆนะดูจากที่ดูด้วยตาเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ๆกว่าของแอเรียลนะครับนี่ ถุงสุดท้าย เฮ้ยสติกเกอร์เขาให้มาแค่นี้เองแก นี่ให้มานิดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของส่วนขาส่วนแขนนะครับเป็นเกราะในส่วนสีม่วงของตัว Dilanza นะฮะนี่อันนี้เป็นส่วนหัวอยู่ตรงนี้นะ ก็ดูแล้วรายละเอียด detail มีให้เยอะครับชัดเจนแล้วก็ลึกด้วย จัดว่าดีนะครับจัดว่าดีนะนี่หมดแล้วมีแค่นี้เอง เฮ้ย artwork หน้าเล่มสวยว่ะนี่ น้องสวยและเท่และดีนะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกเล่นของน้องทำอะไรได้บ้างก็ตามนี้เลยนี่ คนขับนะครับชื่อดูเอลเจสเตอร์กนะครับเนี่ย เรื่องนี้ก็ผู้ชายตายหมดเหลือแต่ผู้หญิงนะครับ <laughs> บูบี้อีกแล้วบูบี้อีกแล้วก็ ซีรีส์กำลังเข้าสู่ตอนที่2วันอาทิตย์นี้นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันอาทิตย์นี้นะครับมานับแผงกันดีกว่ากี่แผง1 2 3 4 5 แผงสติกเกอร์1แผงครับ1 2 3 4 5 5 แผงสติกเกอร์1แผงแป๊บๆก็เสร็จครับขั้นตอนการประกอบก็ ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะ ก็น่าจะต่อง่ายแหละเพราะว่าแอเรียลก็ต่อง่ายอยู่นะครับ ตัว Dilanza ก็น่าจะต่อง่ายอยู่เหมือนกันนะครับอาวุธที่เขาให้มาก็จะมีทวนกับปืนนะครับแล้วก็ดาบ ทวนปืนดาบนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอยากเขาเรียกหอกหรือทวนหรืออะไร ก็มีทวนมีปืนแล้วก็มีดาบนะครับในส่วนของอาวุธของ Dilanza นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาประกอบน้อง Dilanza ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วตัวน้องจะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ ตาตาดาตาดา นแล้วผมก็ประกอบ Guel Dilanza เสร็จแล้วนะครับ ต้องขอบอกว่าตัวนี้ต่อไม่ยากเลย ต่อแป๊บๆก็เสร็จนะครับ จุดที่ควรระวังไม่มีนะ ดูตามคู่มือดีๆ ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงนะครับ ตัวนี้มือใหม่ก็ต่อได้นะครับ เหมาะแก่การที่ใครจะเริ่มต่อกันพาก็ลองดูหุ่นในซีรีส์ The Wish for the Mercury ได้เลยนะครับ หรือ gundam แม่มดนะ มาวัดความสูงกันดีกว่าครับ น้องสูงจากเท้าถึงแพ็คหลังนี้ ประมาณ 16 เซนครับ ถึงแพ็คหลังนี้นะ ประมาณ 16 เซนครับ ก็ถ้าสูงถึงตัวก็ถึงเข่าประมาณเท่าไหร่เนี่ย ถึงเข่าประมาณ 15 เซนนะครับ แต่ว่าถ้าสูงถึงแพ็คหลังนี้ประมาณ 16 เซนนะครับ ตัวน้องจุดขยับช่วงบนเนี่ยขยับได้ดีนะ แต่ว่าช่วงล่างเนี่ยจะขยับได้น้อยหน่อยนะครับ ด้วยความที่ขาน้องตันๆอ้วนๆนะครับ ติดนู่นติดนี่ติดนั่น แต่ก็ยังขยับได้อยู่ในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าช่วงบนช่วงแขนเนี่ยขยับได้เยอะนะครับ โพสท่าตามหน้ากล่องได้เลยจัดว่าดีจัดว่าสวยนะครับ ตัวน้องสติกเกอร์มีนิดเดียวครับ มีแปะตรงลูกตาแล้วก็มีแปะตรงปืนนิดเดียวนะครับ ของที่เขาให้เรามามีอะไรบ้าง มีปืน นี่ ที่สำคัญนี่เขาเอาปืนไปซ่อนอยู่ตรงนี้นะ เห็นป่ะ นี่ก็มีปืนนะครับ ถอดออกมาได้ แล้วก็มีแมกกาซีนปืน เนี่ย ตรงเนี้ยแมกกาซีนปืนแอบถอดยากนิดนึงนะครับ ด้วยความที่เป็นชิ้นเล็กๆนี่อยู่ตรงนี้ตัวแมกกาซีนปืนนะครับ นี่ ตัวปืนก็สามารถถอดออกมาให้ถือได้ แล้วก็เอาแมกกาซีนปืนมาเสียบตรงนี้ได้นะครับ ก็เวลาเก็บกลับก็ง่ายๆมันมีร่องมีล็อกของมันอยู่นะ ก็เสียบกลับเข้าไป ชึบเรียบร้อย อีกข้างหนึ่งจะเป็นดาบนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ถอดออกมาได้เลยนี่ ตัวดาบเขาก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับมาให้ นี่เสียบลงไปเลย จึ้งแบบนี้แล้วก็มาให้ตัวดูรันซ่าถือได้นะครับ อีกอันนึงถือว่าเป็นไฮไลท์ของตัวเขาเลยนั่นก็คือ ทวนนี่ สามารถที่จะมาเป็นแบบยังไม่ปล่อยแสงแล้วก็ปล่อยแสงก็เอาเอฟเฟกต์มาเสียบได้นะครับ อึบอึบอึบเสียบไม่ลง ได้แล้วแบบนี้ นี่ขัดใจนิดนึงนะครับนี่ตรงด้ามทวนมันจะมีรูโบโบแบบนี้นะมันน่าจะมาเป็นชิ้นเต็มๆนะครับแต่มันเป็นชิ้นโบโบแบบนี้นะครับแอบขัดใจนิดนึงนะก็เวลาใครที่จะประกอบทวนนะครับแนะนำให้ประกอบที่ส่วนหัวก่อนนะส่วนหัวมันจะมีล็อกนะครับเราจะได้รู้ว่าเราจะหันไอ้รูโบโบไปทางไหนนะครับ ในการที่จะให้น้องถือทวนเนี่ยต้องถอดหลังมือก่อนนะครับตรงนี้แอบขัดใจอีกหนึ่งจุดนะครับเพราะว่าอยากจะให้มันเสียบเข้าไปได้เลยนะแต่ว่าเขาให้ถอดหลังมือนะครับก็ ถอดหลังมือก็ถอดหลังมือนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งด้านหลังตรงกระโปรงนะครับมันสามารถงัดขึ้นได้แล้วก็งอได้แบบนี้ด้วย ชอบ <laughs> ชอบตรงนี้เป็นพิเศษนะครับก็โดยรวมน้องดูรันซ่าก็มีประมาณนี้นะครับก็ใครที่ ชอบหุ่นแนวอ้วนๆเตี้ยๆตันๆดูแปลกๆตาก็น้องดูรันซ่าเลยเอาจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบนะผมชอบขาของน้องเขานะครับอารมณ์คล้ายๆโดมดีนะฮะก็สวยดีเท่ดีนะครับใครที่เป็นมือใหม่ก็แนะนำหุ่นในซีรีส์ G-Wish หรือ gundam แม่มดอันนี้ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับน้องดูรันซ่าถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน High Grade 1:144 Guel Dilanza ตัวนี้ สำหรับผมรอโป้งโป้งโป้งให้เลยนะครับ ประกอบง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลย สติกเกอร์มีให้น้อยนะครับ ต่อดิบแปะสติกเกอร์ออกมาสวย โดยส่วนตัวผมชอบน้องเป็นพิเศษนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่า น่าจะโพสท่าอะไรได้ไม่เยอะนะ แต่ก็โพสท่าได้เยอะอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะแก เป็นอีกตัวที่ไม่ควรพลาดนะครับ ผมรู้ว่าหลายๆคนคงซื้อน้องไปแล้วแยกชิ้นส่วนน้องออกแล้วก็เอาตัวอาเรียลมายืนใช่ไหมฉันรู้นะ <laughs> โถน้องหมูบาช่อของพี่ไม่บูบี้น้องไม่บูบี้น้อง <laughs> แต่โดยรวมประกอบเสร็จสวยและเท่นะครับ ที่สำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่งมือใหม่ก็ประกอบได้ง่ายนะครับมือใหม่ก็ประกอบได้ เพราะวิธีการประกอบมันง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลย ดูตามคู่มือดีๆนะครับ แค่นั้นเลยมีแค่นี้จริงๆ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้างกับน้องหมูบัดช่อตัวนี้ <laughs> น้องหมูบัดช่ออีกแล้วคิดเห็นยังไงบ้างกับน้องดูรันซ่าตัวนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือจะแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แต่ก่อนจากกันก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนละ1ไลค์หน่อยนะครับ หรือถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อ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 ให้คนอื่นได้ดูก็จะขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันวนไปนะ ไปแล้ว bye bye จันแน่ bye bye มัมมัมมัม